สาม เคล็ดลับในการเลือกซื้อไข่มุก เมื่อคุณตัดสินใจที่จะซื้อต่างหูหรือสร้อยคอหรือเครื่องประดับใดๆ ที่ใช้ไข่มุกเป็นอัญมณี คุณอาจจะสับสนว่าไข่มุกน้ำจืด ไข่มุกภูเก็ต ไข่มุกอโกย่า ไข่มุกตาฮิติ หรือไข่มุกเซาซี แตกต่างกันอย่างไร ซึ่งอาจจะทำให้คุณลังเลว่าควรเลือกไข่มุกประเภทไหน และที่ราคาเท่าใดดี เพราะไข่มุกแต่ละชนิด นั้นก็ล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์ จุดเด่น ขนาด สี และราคาที่แตกต่างกันนั่นเอง วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับการเลือกไข่มุก ไม่ว่าจะเป็นประเภทหรือชนิดของไข่มุก ที่นิยมรวมไปถึงสีของไข่มุก ขนาดและราคาที่เหมาะสม จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลย สาม เคล็ดลับในการเลือกซื้อไข่มุก หนึ่ง เลือกชนิดของไข่มุกอย่างไร ไข่มุกมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นไข่มุกน้ำจืด ไข่มุกอโกย่า ไข่มุกดำ ตาฮิติ ไข่มุกเซาซี ซึ่งล้วนแต่เป็นไข่มุกที่มีความสวยงามโดดเด่น ทั้งเรื่องของสี ขนาด และความเงางามของลัสเตอร์ วันนี้เราได้รวบรวมคำถามยอดฮิต จากผู้ที่ซื้อไข่มุกมาฝากกันนะคะ ถ้าอยากได้ไข่มุกสีขาว ควรเลือกซื้อไข่มุกน้ำจืด หรือไข่มุกอโกย่าดี ไข่มุกดำตาฮิติ แพงไหม ไข่มุกเซาซี หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกไข่มุกนี้ว่า Exotic Pearl นั้นดีไหม วันนี้จะมาให้คำแนะนำอย่างละเอียดทุกๆคำถามค่ะ ไข่มุกน้ำจืดเหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่มาก แต่ยังอยากได้ไข่มุกที่มีความสวยงามในราคาย่อมเยา อยากได้เครื่องประดับไข่มุกที่ใส่ได้บ่อยใส่ได้ทุกวัน เพราะไข่มุกน้ำจืดนั้นคงทนต่อหลากหลายสภาพแวดล้อม มีความกังวลว่าอาจจะทำเครื่องประดับหล่นหาย เนื่องจากราคาของไข่มุกน้ำจืดนั้นไม่ค่อยสูงมาก ทำให้ความกังวลนี้ลดน้อยลง อยากได้ไข่มุกเฉยๆ ไม่ต้องกลม ไม่ต้องเงางามมาก ไข่มุกอโกย่าเหมาะสำหรับคนที่งบประมาณไม่ใช่ปัญหา แต่ต้องการของที่ดี ของที่สวย และมีคุณภาพ รูปทรงไข่มุกที่กลมสวย และความเงางามของลัสเตอร์ เป็นสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ ต้องการเครื่องประดับที่สวยสง่าสำหรับเติมเต็มความมั่นใจให้กับทุกลุคของคุณ ไข่มุกตาฮิติ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ไข่มุกสีดำ ชอบความเงางามของลัสเตอร์ที่มีสีคล้ายๆสีรุ้ง ซึ่งจะมีเพียงไข่มุกตาฮิติเท่านั้นที่มีสีนี้ มีไข่มุกสีขาวแล้ว แต่ยังอยากหาเครื่องประดับที่มีเอกลักษณ์และแตกต่าง อยากได้ความสวยงามและความหรูหราของไข่มุกที่มีความเป็นเอกลักษณ์และแตกต่างจากคนอื่นๆ ไข่มุกเซาซีเหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณจำนวนมาก ระดับหลายหมื่นบาท เพื่อไข่มุกที่สวยและคุณภาพดีที่สุด ต้องการไข่มุกที่มีความหรูหราสวยงาม แบบที่ใครๆเห็นต้องประทับใจ ชอบและหลงใหลในความแวววาวของไข่มุกเซาซี สอง เลือกขนาดของไข่มุกให้เหมาะสมอย่างไร โดยปกติแล้วขนาดของไข่มุกแท้ที่นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับนั้นจะมีขนาดประมาณ เจ็ดถึงเก้าจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดปกติและมาตรฐานของไข่มุกที่คนมักนิยมซื้อกัน เพราะขนาดจะกำลังพอดีกับต่างหูมุกและสร้อยมุก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน เพราะไข่มุกขนาด ห้าถึงหก มิลลิเมตร ก็เป็นขนาดที่น่ารักที่หลายๆคนปรารถนาเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ต้องขอบอกว่ายิ่งไข่มุกนั้นมีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นเท่านั้น ทั้งนี้ต้องดูส่วนประกอบอื่นๆด้วยเช่น ความเงางามของลัสเตอร์ รูปทรง ผิวของมุกเป็นต้น สาม งบประมาณเท่าไหร่ ไข่มุกแต่ละประเภท แต่ละขนาดก็จะมีราคาของตัวมันเอง คล้ายๆกับราคาของเพชร โดยราคาของไข่มุกนั้นจะมีราคาสูงขึ้นตามขนาดของไข่มุกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ดี สายพันธุ์หรือแหล่งที่มาของไข่มุกก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อราคาของไข่มุก ในที่นี้จะแบ่งแหล่งที่มาหรือสายพันธุ์ของไข่มุกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนั่นคือ หนึ่ง ไข่มุกเซาซี หรือไข่มุกทะเลใต้ เป็นไข่มุกที่มีราคาสูงที่สุด โดยราคาจะอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเม็ด อย่างไรก็ดี ราคาอาจจะแตกต่างกัน เนื่องจากความสวยงาม ขนาด ความเงางาม ร่องรอยตำหนิของไข่มุกแต่ละเม็ด นั่นเอง สอง ไข่มุกอโกย่า ไข่มุกที่มีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นไข่มุกสายพันธุ์ที่เงางามที่สุดในโลก โดยราคาไม่รุนแรงมาก โดยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเม็ด ซึ่งจะขึ้นอยู่กับขนาด ความสวยงาม และริ้วรอยเช่นเดียวกันกับไข่มุกประเภทอื่นๆ สาม ไข่มุกน้ำจืด ไข่มุกที่ยอดนิยมที่สุด เนื่องจากราคาย่อมเยา และมีความเงางาม โดยไข่มุกนั้นจะมีราคาตั้งแต่ สิบ ถึง ห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับความสวยงาม ขนาด และร่องรอยของตำหนิเช่นกันค่ะ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ไข่มุกจะเป็นสายพันธุ์หรือแหล่งกำเนิดเดียวกัน แต่ก็ยังมีช่วงของราคาที่แตกต่างกันอยู่มาก ซึ่งเป็นผลมาจากหลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นขนาด ความเงางาม รูปทรงริ้วรอยของตำหนิ จึงเป็นเรื่องปกติที่คุณอาจจะพบเจอไข่มุกสายพันธุ์เดียวกันในราคาที่ถูกมาก แต่เมื่อคุณได้รับของมา คุณอาจจะพบว่าต่างหูไข่มุกคู่นั้นมีริ้วรอยมาก หรือไม่มีความเงางาม มีความหม่นหมอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะราคาเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสะท้อนคุณภาพของสินค้าได้เป็นอย่างดี เป็นเรื่องปกติที่ไข่มุกมีความสวยงาม และเซอร์ดี ริ้วรอยน้อย รูปทรงสวย จะมีราคาที่สูงกว่าไข่มุกที่มีริ้วรอยหรือไม่ค่อยเงางาม อย่างไรก็ดี เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเลือกซื้อไข่มุกสำหรับตัวคุณเองหรือเป็นของขวัญ สิ่งที่คุณควรพิจารณาก็คือ คุณอยากได้ไข่มุกแบบไหน ไข่มุกที่เงางามเฉิดฉาย สะท้อนตัวตนของคุณหรือผู้รับหรือไข่มุกราคาไม่แพง ที่อาจจะไม่ได้สวย ไม่ได้เงางามมาก แถมมีริ้วรอย ซึ่งสุดท้ายคุณอาจจะทิ้งมันไปในที่สุด ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ